สบายสบายดีป้าลุงพอๆกับช่อง ช่องไฟพดา
เอาไป
ช่องน้องมินนี่
ได้
ได้อยู่เนาะทำนี้เนาะ
เอ้ย
บ่ได้เล่ง
สบายดีแล้วพี่น้อง วันนี้พ่อมินนี่มาซอยคนไปส่งเมื่อคนมากกับเพิ่นมาซอยเนาะคนเมื่อก็มาซอยอีก
ไปไปพี่น้องเอ้ย
ไอ้บ่มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ย เอาตัวใดก่อนเอาเชือก
แล้วมันก็นะ
เอามันจุดก่อนนะล่ะ
ทางแล้ว
เออหนูกินยังล่างแล้วล่างให้ก่อน โอ้ยโอ้ยล่างนะรถ
เบิดครับ
รถบัส
ใหญ่ๆด้วย
กระโตกกระติกแล้วเนาะ เอาจะตกแม่แก่มาให้เรา
นี่กระตรงกับพี่ว่ากระดาษเออกระตรงเนี่ยมาเลยแหละ เนาะ นี่เนาะ บุไรที่ขึ้นไป
บ่ไรบ่ไร
เขาต้องใส่กระสอบได้ครับส่งลูกเรียนเนาะ แรกเดี๋ยวไปถูก แจก
ยังเหลือยังก่อนเหลือ
เดียว
ขอบ่ดิ
ไอ้เรามีผู้นางข้างๆอยู่ว่าเขา
โดย ไปบนมินี่ไปเผาวันสวย เออที่บ่ได้ทั้งหมดใหญ่จริงๆเจ๊ ทำเตียงนี่ล่ะ
แม่น
ฮะ อืม
เอาแม่ที่ไม่ต้องมาถึงเนาะ แม่จะวิ่งบ้านน่ะ
แม่
ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวบางแม่
จองเลยค่ะ
ยกใส่ไปแล้ว
ลูกคักได้รุ่นนี้
เมื่อแล้วเนี่ย ผมเอาเนี่ย
ลงไปเลยบ่ให้ออก
ทำได้เลย ก็ถูกไป
ออกคุณแล้วเนี่ย
แม่น
อ่าไป
และ
เดี๋ยวเนาะ
ไอ้ยังเนี่ย
เมื่อเลยดิ
ตุกน้ำเราดิสิ
ทุกนางพันปลาบอย
อืม
เดี๋ยวแม่นบ่ตรงนั้น
เออเฮาซื้อเรามาเลย
เรื่อย จากลมย้าย จากลมย้าย
เด้อด้า
เป็นโป่ง
นั่นเลยลูกโป่ง
อ้าวจะเล่นมาโกงอะไรมาโกงก็เป็นเลย เออ นะ
ออกข้างหลังเด้อ ยันกระตุกลง
เฮ้ยบ่นั่งไหน
รอรอบสอง ยังรอบที่สองพี่น้องเอ้ย
มันยาวพูดก็ได้ครับ
ลำดับที่สอง
แม่นทุกคนสิมาส่งอยู่บ้าน อยู่ห้านสีเขียว แล้วก็สิลบมาเอาเตียงเมื่อให้ ส่งพอน้องมอสต่อ
ไผว่าอยู่หัวข่อยนี่ ไผว่าดึง
<laughs> อยากยุ้มผมเอ่ย ปินมาปินดูหน่อยมาดูข่อย
เฮ้ย
เอาคนน้อยค่ะแม่เรากินข้าว
เอ้ย
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง ส่งมันห่านสีเขียวแล้วแล้วก็สิเอา
ไอ้ประเทศ
เตียงมาส่งให้พ่อน้องมอส พอส่งคนไปมาเพื่อนมาสั่น มาเพื่อนมาสั่นพักไปเลย ป้าตัวเหยียบลอยมาเลยพี่น้อง
ดาว
พูดไปส่งอะนะ
ไปส่งเตียงถัง
เราจะทำมี
น้ำแข็ง
อันนั้นตัวเน็ตอยู่บอก
เอ้าสุพลก็ไปจอดเลยนะ
ฟังนะ โอ้ย
เอาคันใหม่บ่
ลอยเด้
เออเพิ่นสิเอารถอัน
พูดคำพูด
อืม
พ่อแม่น้องมอสเอาเตียงไปส่งน้องมอสแล้วก็เอาส่งรถไทยเลยก็เลยเอาเปลี่ยนคัน
อืมประมาณแค่แล้ว
อืมเห็นอยู่ขอบใจเด้อ
ได้ยังอีกแล้วอ่ะ น้ำแข็ง
อ่ะคำพูดขึ้น
บ่ยายน้ำน้องเจ้าคือบกแท้นะ
ห้อยบุกไปเพื่อน
เออสันพอจังบก
เออ เป็นไร โอ้ยเป็นเรื่องบ้านมึงมันนี่จังมาเฮ้ย
โอ้ย
เนาะจะตัดไปไป
เรา อืม ไอ้เด็กป้าจะสั่งเพศงานมัน
ไปส่งห่านสีเขียวแล้วสิไปส่งเตียงให้น้องมอสบ้านนี้ก็
ไม่ต้อง
ส่งรถไทยพ่อแม่น้องมอสพร้อม
ใจขอบใจมาคำพูดเข้ากัน เอาเมื่อก่อนเฮ้ย
โดย มีแต่เตียงอันเดียวแต่ว่าบัดนี้ แล้วแล้วก็สิพากันเมื่อบัดนี้ก็ เตียงบ่เตียงหนักๆเจ้าเอ้ย
หมุนระวังเนี่ยนะหมุนไป
ข้ามาชุบเจ้าใส่แนวใดซะ <laughs>
ครับยกไปเด้อ อ๋อ มันคือสิบ่มีแห้งแล้ว
ว้า <laughs> เบยเบิดแห้ง
คือสินักแท้
ตอนนั้น จังไดก็ สิยกๆทางบ่ก่อนเออเออมันขาดตะปู <laughs> ขาอ่อน
ให้กินใจกำลัง
<laughs>
ใช้หมวกนะเนี่ย ก่อนพี่น้องเลย ขึ้นยาว เตียงอันเดียวนี่บ่
อืม ซอยกันพี่น้องเอ้ยสิได้บ่มีผู้ยอซอย จักจั่นก็เริ่มฮ้องแล้วเด้อบัดนี้มันแดดออกมาแห้งแล้วแดดแก่แล้ว มื้อเช้ายังลมๆหนาวๆอยู่แดดแก่แล้วจักจั่นฮ้องสนั่นขับป่าแล้วบัดนี้ ปู่อยากไปอยู่ได้ปู่มิน เขายังบ่ได้ตังค์ แล้วแล้วเวียกพู้นแหละ วิทย์วันศีลพู้นแหละ มื้ออื่นวันพระใหญ่พี่น้อง ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องหลังจาก หลังจากอัน ส่งของซอยบ่าวดาวแล้วแล้วก็มาบ้าน หาน
ไม่ใช่
ใช่พอดาได้ลอย
ก็บอกเห็น ตาบอดโบ ตาบอดไม่ได้ตาบอดนี่แหละ
ลุมเฮ้ย
ใส่ก็ว่าบ่บ่เห็นจ้ะ
เฮ้ยลุม
มันอยู่ในชายนี้ว่ากระโดดน้ำนะน่ะน่ะเห็นหรอ
เฮ้ย ลอยลอย ลอย ลอยเจ้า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 บิดแก้มเราเด้อข่อยสิจับเรา เฮ้ยมาจับดูเฮ้ยเองสิลุมนี่
นะ
นี่ ไว้ เราสิเราสิดิลูกข่อยนี่ข่อยก็สิลุมเราก่อนนี่ เฮ้ยพอเฒ่าหมอสิจับ
ว่าเห็นโดดน้ำบริยานน้ำเลยเนาะ บอกเห็นสนุกเปล่า
สนุก
สนุกไหม สนุกแห้งหรือเปล่า
อืม
น้องกระโดด น้องกระเล่นบ่
น้องน้ำกระโดดกระโดดจะบอกน้องน้ำว่า กินน้ำสระบอกนี้อร่อยมากเลย
หวานบ่หวานมาก
หวานหวานเจี๊ยบเลย
ไม่หวาน น้ำมันมันไม่ได้กระโดดน้ำ
บ่
หนูไม่ได้กระโดดแต่หนูกระโดดครั้งแรก
กระโดดลึกอยู่ใช่ป่ะ แต่
บ่ย่านบ่น้ำลึกบ่
เออน้ำลึกด้วย
อู้น้ำลึกด้วย
บ่ย่านติเฮ้ย
หัวบ่าวอ่ะ
บ่ย่านติ
นั่งดี นั่ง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 
มีน้ำบ่เนี่ย
นั่งเลย
บ่เอาบ่ย่านบ่
แล้วมากลัวบ่เรา
ไม่ย่านบ่
อืมไม่ยานเหรอ
ไม่ย่าน
บ่าวดาวไม่ยานเหรอ
โอ้ยเจ็บใจ
น้องมินเนี่ยน้องมินยานนะ น้องมินไม่กล้าลงนะ
เออน้องมินยานแหละ
โอ้ย
ใหญ่นะ น้องมินยานเลย
น้ำผู้หญิงนะ
น้องมินไม่กล้าลงเลยนะเนี่ย
น้องมี
ยานน้ำ
เจ้าอย่าว่าเอานะข่อยอยากหัว
เอาเอ้ยมาแต่ไหนเอ้า
อืม
แตกไปแล้ว
อะไรใครใครพอกระเทิง
เอา
มีการใช้พอกระเทิงด้วยครึ่งหนึ่งห้าสิบห้าสิบ เอา
ไทยหลอดหัว
เราไม่ทำ ประดับ
วันนี้ลุงจะพา
สบายมาแล้วไปครับ
พาไปเที่ยวสวนน้ำ
ใช่
ไปไหม
ไป
อ่าสวนน้ำ
หัวหน้ามีแค่นี้
เอาเอายางรถมาเลย
บอกได้
ยางรถจักร
เอายางในอ่ะยางในรถ ยางในรถปิกอัพเนี่ยนะ มาลอยเลย
ในเรื่องเลยเนาะครับเนาะ
อืม อ่า
อ้าว
เออถ้าไปวัดให้รอดตัวเลยไม่รอดอีก
เอาเฮ้ยไปสัมภาษณ์ช่างก็
ไปวัดไฟดับต้องกลับมาคืน
อืม
อย่างนี้มันแตกหน้า
พี่น้องเอ้ย
โยน
ว้ายตุย
เอาส่วนน้ำจะเอานี่ไปด้วย
เออไปลอยเล่นเลย
<laughs>
หรือจะแกล้ง
จ้า
ไอ้เพนไฟไม่มาผมว่าน้ำไม่ไหล
หรือจะแกล้งอ้วน แกล้งอ้วนนะ
น้ำไม่ไหลเอา
ว่าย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 
ไปเล่นเหิงบ่พี่เทน ไปเล่นที่สวนน้ำบ่มีเหิงเปล่า
หรือจะโยนใส่บ่อ
จักกี่ชั่วโมงประมาณ ชั่วโมง
นี่มาโยนใส่กัน
ฮะ
ขี่เป็ดด้วยไอ้บ่าวเห็นในคลิป
ไหม
อ่ะ
พี่เทนปั่นเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วยบอก
มีเป็ดด้วยนะครับ
หนูปั่นตอนนั้นหนูปั่นด้วยแต่
น้ำมันปั่นกับเบาเบาหมีเด้อ
จนเรือเรือจะคว่ำอะตอนนั้น
แต่ว่ามีมีเป็ดด้วยนะ อ่าไปซื้อเป็ดมาลงด้วย
มีเป็ดมีเรือด้วย
นี่อ่ะ
เรือเป็ดไม่ปั่น
มีสองตัว
โอ้
เรือเป็ดไม่เห็น
แล้วก็เรือธรรมดาอีกอันหนึ่ง
นี่อ่ะ
เรือเรืออันนั้นน่ะ เรือเรือพาย
เรือพาย
เรือเรือเรือแบบตัวเขาตัวตัวแบบที่ตัวเขาตัวเขาเล่ง
แล้วนั่นบัง
นี่
อืม
กระโดดตัวใช่
ดึงขาอ้วน
บอกมีเป็นเป็นจระเข้ ใช่แบบมีแกล้งเป็นจระเข้
<laughs>
ดึงลง
โอ้
ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงลงน้ำเลยดึงแค่ขา
แล้วก็ดึงพี่เล็กแหละจะได้
หนึ่งขาใคร
ดึงขาพี่เทน
เอาพี่พี่เทนยันไหม
ก็
อะไรกันล่ะ
ยานหรือกลัว
พี่เทนยันหรือเปล่า
ยาน
วัยรุ่นบอกไปเล่นน้ำเมื่อวานบอกสนุกมากเลยบ้าง
ยาน
ยันเนาะ
นี่ก็เอา
มินนี่เรา
ก็ยืมเรือ
มินนี่ไม่กล้าลงหรอกมินนี่มินนี่ยัน
เรือพายธรรมดา
ไม่กลัวอะไร
ก็เอาเรือธรรมดา
นะแต่ยานยัง
<laughs> ยันน้ำ
นี่ ยืมเรือพายธรรมดามามาลงตรงนี้
เออเอาเหือ
พูด
ให้ดู
นี่เขามามีบอก
ให้ตัว
เด้อพี่อ้วน ยืมเหือเบาหมีมาลงที่สระ
น้องการบอกว่าถ้าสงกรานต์ไม่ได้ไปสวนน้ำก็เล่นบอลตรงนี้
<laughs> จ้านี่ไงเหือนี่นี่เหือสีดำนี่
ใช่เนี่ยนี่
ที่เขาผสมปูนนี่ เหืออันนี้ได้เรื่องเลย
นี่ก็นั่งได้
ไหน
ครับ
โอ้ย ไหน
งานนี้คือ
เนี่ย
นะ
อยู่ข้างๆหัวนะ
มันสิลอยได้มันก็จมตาย
บอบอให้ร้อยขึ้นขึ้นไปนั่งข้างบนเลย
ขึ้นไปนั่งก่อนแล้วก็ปล่อยลงไป
ครับ
ว้ายไปนั่งพอดี
แต่อย่าขยับนะ ถ้าขยับนี่ล่มเลย
เพราะ
คว่ำ
หาหา
ยังไปไกลๆมาทางนี้
หาใหม่มานะหาใหม่มา มาต่อเป็นแผ่น
อืม
ดูนะ
ลายๆทั้งคนก็ต่อเป็นแผ่น
แค่ลูกโป่งลูกเดียวเอง
<laughs>
ลายๆเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยเอาลงน้ำมัน
อืม
น่าจะเอาไว้อยู่
กระบจมสารทะเล
อืม
ไว้เล่น
ลงน้ำนะคือเขาเห็นในติ๊กต็อกนะ
เอาสาดลงหรือเปล่า
สารทะเล
ลงมากระจมปิ้ง
ลมมันบ่จมมันบ่จมเพราะว่ามันมันเป็นเรือใหม่
<laughs> เออสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
แล้วจะใส่น้ำให้มันได้ไหม
มินนี่อยากให้โยนไหม
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี
บายบายบายก่อนแล้ว
ไม่อยาก
บาย
สวัสดีก่อนแล้ว
บายสวัสดีค่ะ
เล่นบ๊ายบายก่อนน้องนะ
สวัสดีค่ะพี่เทนน้องน้ำสวัสดีค่ะเดี๋ยวจ้า
สวัสดีก่อนแล้วบ๊ายบาย